รักษาด้วยยามุ่งเป้ามีโอกาสหายเยอะกว่าอยากให้ลองดูค่ะ เรื่องเงินพ่อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูหาทางเอง ทุกอย่างจะดีขึ้นเองค่ะแค่นี้นะ
จือมั่ว จือมั่ว
หืม
เอาไปให้แม่สิ ค่อยๆนะ
มาแล้ว แม่ แม่ครับแค่กินของอร่อยปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายที่ขาดไม่ได้ต้องมีซุปอีกชามด้วย
ซุปอะไรเนี่ย อืม ช่วยได้เยอะจริงด้วย
<laughs>
เยี่ยมไปเลย
ใช่ครับ
<laughs> ขอบใจนะลูก
มาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เยี่ยมไปเลยอ่ะนี่รางวัล ทำการบ้านต่อเถอะ พี่ๆตอนนี้ฉันอยู่กับเหอฮวน
แจ๋วมากน้อง
ฮ่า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 
จับตาดูเจ๊แกไว้ด้วยล่ะ
ได้อยู่แล้ว แหมบังเอิญจังมารับพัสดุเหรอ
ใช่
อ๋อ ผมผมช่วยยกของให้แล้วกัน
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ อ่ะ อ๋อ อุ๊
ไหวหรือเปล่า
ไหวๆได้อยู่ได้อยู่
ไปเลย
ได้ไป ขอโทษทีขอโทษที
<laughs> นี่เจียงจุนหาว จริงจังไปหรือเปล่าเนี่ย ไหนๆกล่องก็เปียกแล้วแกะออกเลยก็น่าจะดีนะ บางกล่องส่งจากหางโจวบางกล่องจากเซินเจิ้นบางกล่องจากทีมอลอยากรู้ไหมว่าใครส่งมาคุณลองเปิดดูสิ
คุณไม่ต้องบอกผมก็ได้มั้ง
อยากรู้ที่อยู่ผู้ส่งสิท่า ถึงได้มาตามส่องแบบนี้ ฉันมีธุระที่ถนนเทียนฟู่ จะไปด้วยกันไหมล่ะ
เออไม่เป็นไร
งั้นก็ตามใจนะ งั้นวานคุณยกของไปวางไว้หน้าประตูบ้านฉันด้วย
โอเคครับ คุณเหอครับ ผมบอกเรื่องคุณให้เจ้านายผมทราบแล้ว เขายินดีให้คุณกู้เงินครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เอ่อ แต่เนื่องจากคุณไม่มีทรัพย์สินอะไรเป็นหลักประกัน เราเลยต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ย
เพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้ามค้างชำระ
สูงขนาดนั้นเชียวเหรอ
เป็นกฎครับ อืม ถ้าหากว่าคุณตกลงก็เซ็นสัญญาวันนี้ได้ เงินเข้าบัญชีพรุ่งนี้
งั้นขอคิดก่อนนะคะ
อืม ได้ นี่นามบัตรผม คิดออกแล้วโทรมานะครับ
อืมฉันคุยกับลูกค้าแล้วสองราย แล้วก็บอกเหตุผลที่ต้องระงับการนำเสนอข่าวในวันนี้กับพวกเขาไปแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่ยอมค่ะ บอกจะแฉเรื่องนี้ลงโซเชียล
พวกเขามีสิทธิ์อยู่แล้ว เราห้ามไม่ได้หรอก แต่ทางที่ดีเราต้องเก็บข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เอาไว้
อืม
มีสื่อบางแห่งรู้ข่าวนี้แล้ว พวกเขาต้องมาถามข่าวกับผมแน่
งั้นก็อย่าบอกชื่อโครงการ กับชื่อบริษัทออกไป ให้พวกเขาขุดคุยข้อมูลเอาเอง
ครับ
ฝ่ายติดต่อโฆษณาเป็นคนปล่อยข่าวหรือเปล่า
ฉันก็ตอบไม่ได้ ตาตี้เป็นลูกค้ารายใหญ่ ถ้าเกิดเรื่องเสียหายขึ้น ทางสถานีต้องส่งคนไปอธิบายหรือเจรจากับพวกเขา ทางบอร์ดบริหารบอกว่าแค่ระงับข่าวชั่วคราว เพราะงั้นอย่าเพิ่งถอดใจนะ ขอให้เราไล่ตามเบาะแสต่อไป ขุดคุยมากขึ้นเรื่อยๆ ทำทุกวิถีทางเพื่อตีแผ่ความจริง ได้ค่ะ ยกเลิกการสัมภาษณ์ในห้องส่ง อืม ใช้การสัมภาษณ์นอกสถานที่ฝากคุณด้วยนะ
ได้ครับ
แล้วต้องทำยังไงอีกคะ
ต้องรอ
หยวนหยวนเรื่องเดียวกับต้าตี้ไปถึงไหนแล้ว
ใกล้เซ็นสัญญาแล้ว
มาดื่มให้หยวนหยวนหนึ่งแก้วฉลองที่ใกล้ปิดดีลใหญ่
ชนแก้ว
ชนแก้ว
หยวนหยวนฉันว่างานนี้เธอต้องได้รถหรูเป็นค่าคอมแง่เลยเธอก็พูดซะว่าเชียวไม่ขนาดนั้น
ต้องเลี้ยงข้าวนะ
อืมจริงด้วยเลี้ยงแน่
ไม่นึกเลยว่าผู้ประกาศหญิงมาแรงคนหนึ่งจะยอมประจบประแจงลูกค้าได้ขนาดนี้ ที่แท้ก็ทำเพื่อเงิน
อาจารย์ไผ่นี่คุณพูดถึงใครกันเหรอคะ
เธอนั่นแหละเจ้าหยุนหยวน
ล้ำเส้นเกินไปแล้วนะคะ
เธอต่างหากล้ำเส้น ตอนนี้เธอยอมเป็นมือเป็นเท้าให้ลูกค้าแล้วแถมเธอยังทรยศฝ่ายข่าวด้วย
ฉันทำงานหลังขดหลังแข็งแลกเงินไม่ได้ทำอะไรเสื่อมเสียนะคะ
งั้นเหรอแล้วพวกเราล่ะต้องคอยจับตาแหล่งข่าวไปโน่นมานี่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกว่าจะได้ข่าวมานำเสนอแต่ก็สูญเปล่าเพราะแพ้อำนาจเงินค่าโฆษณา
ผอ.ชิวตกลงกับผอ.โจของคุณแล้วพวกคุณยังได้ค่าตอบแทนเหมือนเดิม
ทำข่าวต้องหวังแค่ค่าตอบแทนเหรอ จะบอกให้นะเจ้าหยวนหยวน ข่าวเด็ดทันกระแสน่ะคือรายการเบอร์หนึ่งของฝ่ายข่าวไม่ใช่ของฝ่ายติดต่อโฆษณา คิดว่าทำตามใจชอบได้เหรอ ฝันไปเถอะ รีบกินซะแล้วกลับไปทำงานค่ะ
เป็นฝ่ายข่าวพิเศษนักหรือไงคนหารายได้คือเราทั้งนั้น
พอแล้วพอแล้วพอเถอะนะ
ด้อยค่ากันชัดๆไม่ขอโทษไม่จบ
ใช่ต้องร้องเรียนบอร์ดบริหารช่างเถอะนะ กว่าพวกเขาจะได้ข่าวมาสักข่าวหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหยวนหยวนคืนปล่อยผ่านแบบนี้ต่อไปเขาจะยิ่งได้ใจนะ ยอมโดนเขาบ่นนิดหน่อย แลกกับเงินที่ได้มา ก็ถือว่าคุ้มนะ
เรื่องโดนบ่นฉันไม่ห่วงหรอก ห่วงแต่ว่าเขาจะแวะกัดเราดิสิ
ไม่หรอก
เขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
คนเราเปลี่ยนกันได้จำไว้ให้ดีแล้วกัน
หยวนหยวน
ง่ายจังค่ะนั่งก่อนดื่มอะไร
อ๋อไม่เป็นไรผมมีธุระต่อ
ที่ไหน
เป็นหวัดหรือเปล่าไอหนักจัง ยังดีนะ ผมพกยาแก้หวัดมา
คุณเนี่ยใจดีจริงๆเลย แล้วคุณจะไปไหนต่อล่ะ
ไปสถาบันออกแบบ
ไปทำไมเหรอ
สัมภาษณ์คนนะ
เรื่องตาตีชุนเสี่ยวใช่ไหม
อืม
พวกคุณถูกระงับการเสนอข่าวแล้วนี่นาทำไมต้องสัมภาษณ์อีกล่ะ
คือ
<laughs> ไปอย่างไม่ยอมแพ้เหรอ
คุณก็รู้นิสัยเธอดีนี่
ใช่ แต่บอร์ดบริหารออกแถลงการแล้วต่อให้ไม่พอใจก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
นี่ หยวนหยวน พักนี้คุณกับ โจเจียฉีเป็นยังไงบ้าง
พูดถึงเขาทำไมเนี่ย ฉันเลิกกับเขาแล้ว
จริงเหรอ
จริงกว่านี้ไม่มีแล้ว
แล้วคุณเฮิร์ตมากไหม
ไม่เฮิร์ตหรอก
ก็ดีแล้ว โจเจียฉีนิสัยแย่ ดีแล้วที่เลิกกับเขาได้
ก็จริงของคุณ
ไม่เฮิร์ตแน่นะ
ไม่เฮิร์ตจริงๆเอาเวลาไปทำงานก็ดีเหมือนกัน มีประโยชน์ แถมยังช่วยเยียวยาความรู้สึกแย่ๆให้หมดไปจากใจด้วย
ดีแล้วล่ะ หยวนหยวน ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ ต้องการที่พึ่งแล้วก็ ผม ยินดีเสมอ
ขอบคุณนะ คุณรีบไปทำงานเถอะฉันไม่อยากรั้งคุณ
อ๋อได้
<laughs> ไปอย่างนี้โชคดีจัง
ไปก่อนนะ
นี่เป็นข้อมูลที่เราได้จากเว็บบอร์ดและกรุ๊ปแชทของผู้ซื้อบ้านครับ
ใครโพสต์เนี่ย
คนโพสต์มีสองคนพวกเขาเคยซื้อโครงการบ้านเฟสหนึ่งของต้าตี้
ผู้ช่วยฝ่ายขายของเราไปคุยกับพวกเขามาแล้วครับ มีรายงานข่าวมาสัมภาษณ์พวกเขา พอรายการถูกระงับไม่ให้เสนอข่าวพวกเขาเลยโพสต์เรียกทัวร์ลงโซเชียล แถมยังลากคนอื่นๆมากดดันเราให้รีบแก้ปัญหาด้วย ผู้ช่วยฝ่ายขายของเราเลยติดต่อหาพวกเขาทั้งสองคน พูดกับพวกเขาดีๆพวกเขารับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
มีเจ้าของบ้านรายอื่น มาผสมโรงในสองโพสต์นี้ไหม
ยังไม่มีครับ แต่ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้มีนักข่าวอิสระโทรมาถามเราสามราย พวกเขาเองก็รู้ว่าบ้านสำเร็จรูปที่เราขายอยู่มีปัญหา
รู้ได้ยังไง มีปัญหายังไง
ผมถามพวกเขาแล้วพวกเขาบอกว่าได้ยินข่าวมาไม่มีหลักฐานสักอย่าง
คุณฟังผมนะไม่มีอะไรต้องกลัวเลยหลักฐานอะไรก็ไม่มี
ฮะ ถ้าแค่ได้ยินข่าวมาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวหรอก แต่เราน่ะดันทำธุรกิจสีเทาด้วย
หมายความว่ายังไง
ความหมายอย่างที่พูดนั่นแหละถึงจะมีนักข่าวอิสระโทรมาแค่สามราย แต่มีสื่อใหญ่เป็นสิบรายที่คอยเพ่งเล็งเราอยู่
อย่าห่วงนะ เวรยามที่ไซต์ก่อสร้างน่ะรัดกุมจะตายไปพวกนั้นจะเจอหลักฐานอะไรได้
แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ
อืม เอาละไปไปไปออกไปก่อนไป
ครับ ไปเถอะ
ถ้าหากแม่นั่นเอาคลิปไปปล่อยในโลกออนไลน์แล้วก็ทุกอย่างที่เราทำมามีหวังต้องจบเห่กันหมดแน่ๆ
ฉันเช็คมาแล้วค่ะ เธอเป็นคนปล่อยข่าวจริงแต่หลักฐานทุกอย่างยังอยู่ในกำมือเธอไม่ได้ส่งให้สื่อรายไหน
นี่หยวนหยวนแล้วคุณพอจะมีวิธีลบคลิปที่ถูกถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานพวกนั้นทิ้งไปให้หมดได้ไหมฮะ
ให้ลบคลิปทิ้งให้หมดเหรอคะ
ใช่ถ้าไม่มีหลักฐานสักอย่างต่อให้คนจะคิดยังไงหรือกูข่าวยังไงก็ไม่มีผลแล้วเอางี้หยวนหยวน ถ้าหากคุณปลดระเบิดเวลาลูกนี้ให้ผมได้ นะผมจะเพิ่มค่าซื้อโฆษณาให้พวกคุณเป็นห้าล้าน
ค่ะจะลองคิดดู
ได้คิดให้ดีๆนะ
ชุนเยี่ยน อาจารย์เหอล่ะ
อ๋อ วันนี้อาจารย์เหอลาหยุดนะ ได้ยินว่าแม่เขาป่วยอยู่นะ
ขอบใจนะ
อืม
พี่ฮวน
โทษทีนะ เมื่อวานยุ่งเรื่องที่บ้านเลยไม่ได้รับสายนะ ฉันเห็นแล้วว่าเธอโทรมา มีอะไร
พี่อยู่ไหนเนี่ย
โรงพยาบาลหนานซาน
นี่ เจ้าหยวนหยวนมาทำไมเหรอ มาหาอาจารย์เหอค่ะ เหอฮวนเหรอ
ญาติคนไข้เตียงสี่สิบสองค้างค่าธรรมเนียมอยู่ช่วยจ่ายด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าไม่มีปัญหาก็เซ็นชื่อตรงนี้ได้เลย
อืม
อืม ตรงนี้ครับ
พ่อทำอะไรนะ
อ๋อฮะเอ๊ะทำไมไม่ทำงานล่ะ
เอ๊ะ จะขายบ้านเหรอเนี่ย
เปล่าพ่อเออ
ขอโทษค่ะ ตอนนี้ยังไม่ขายค่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้คุยกันเหรอครับ เออ เอาอย่างนี้นะครับ พวกคุณคุยกันก่อนก็ได้ แล้วค่อยโทรมาบอกผม
ขอโทษนะคะ
ครับ ไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะ
นี่นี่ลูกทำอะไรเนี่ย
พ่อนั่นแหละทำอะไร ทำไมต้องขายบ้านด้วย แล้วหนูกับแม่จะไปอยู่ไหนล่ะ อยากเช่าอพาร์ตเมนต์เหมือนหนูเหรอ
ทำไมขายบ้านแล้วจะหาเงินจากไหนต้องจ่ายเดือนละเป็นหมื่นนะ
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน เดี๋ยวหนูหาทางเอง
จะหาทางยังไงมีทางเหรอนี่เก่ายังใช้ไม่หมดเลยจะกู้ใหม่อีกเหรอ
มีแล้วกันนะพ่อต้องเชื่อหนูสิ
ทำไมลูกถึงดื้ออย่างนี้เนี่ย เชื่อพ่อดีกว่าลูกเอามา หวนหวนฟังพ่อนะ ยิ่งจ่ายค่ายาได้เร็วเท่าไหร่แม่ก็ได้ยาเร็วเท่านั้น
แต่จะขายบ้านไม่ได้ พ่อกับแม่มีบ้านอยู่แค่หลังเดียวนะ
ลูกบอกว่าช่วยแม่สำคัญกว่านี่จริงไหม
ไม่ค่ะ ไม่ขาย
อย่าดื้อสิเอามา
ไม่ขาย
พ่อเอ่อ งั้นบอกมาจะให้ทำไง
แค่ไม่กี่หมื่นใช่ไหมคะ ฉันมีค่ะ
จะให้ฉันลบคลิปหลักฐานทั้งหมดเหรอ
ทางบอร์ดออกแถลงการแล้ว ให้ระงับการเสนอข่าวโครงการบ้านของต้าตี้ คลิปพวกนั้นมันไม่มีประโยชน์แล้ว
ทางบอร์ดแจ้งว่าแค่ระงับชั่วคราว
หมายถึงระงับตลอดนั่นแหละ
สองอย่างนั้นมันต่างกัน
พี่ฮวน เราจะได้ค่าโฆษณาห้าล้านนะ เงินก้อนนี้จะช่วยสถานีเราได้มาก
ฉันรู้สถานีต้องการเงิน แต่ไม่ควรใช้วิธีนี้
ฉันเข้าใจ พี่วางใจเถอะ ฉันจะไม่ให้พี่เสียแรงเปล่า ฉันจะแบ่งค่าคอมครึ่งหนึ่งให้กับพี่ ค่าตอบแทนอย่างน้อยหลักแสน แล้วพี่ก็เลิกห่วงเรื่องค่ารักษาแม่ได้เลย โอเคไหม
ไม่ละ
ทำไมล่ะ
ฉันไม่ขายข่าวแลกกับอะไรทั้งสิ้น นั่นคือจรรยาบรรณพื้นฐานของคนทำข่าวนะ
ขอร้องละได้โปรดเถอะ ฉันรู้ว่าเราเพิ่งเป็นเพื่อนกันได้ไม่นาน แต่ฉันมั่นใจว่ามิตรภาพของเราแข็งแรงพอ
เรื่องนั้นไม่ต้องสืบ เราเป็นเพื่อนรักกัน
งั้นอย่ามองเป็นเรื่องงาน พี่ฮวน คิดซะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการได้ไหม ถือซะว่าทำเพื่อฉันได้หรือเปล่าพี่ฮวน
ไม่ได้ อย่าทำให้ฉันลำบากใจเลย เธอเคยช่วยฉัน ปกติเธอขอร้องอะไร ฉันก็ไม่ปฏิเสธ แต่มันต้องไม่ใช่เรื่องนี้ เพราะมันขัดกับจุดยืนของฉัน และจรรยาบรรณนักข่าว
ยกเว้นสักครั้งเถอะ
ถ้ามีข้อยกเว้นกันได้ งั้นก็เท่ากับไม่มีจุดยืน
เข้าใจแล้ว ฉันจะคิดหาทางอื่นดู
หยวนหยวน เธอเองก็เป็นคนมีจุดยืนเหมือนกัน ไม่ใช่คนที่เห็นว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างในโลก แต่ทำไมถึงต้องยึดติดกับค่าโฆษณาก้อนนี้ด้วย
ฉันเลิกกับโจเจียฉี่แล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวาน เขากลับไปหาแฟนเก่า ฉันเห็นมากับตา
เมื่อวานที่โทรหาฉันก็เพื่อคุยเรื่องนี้สินะ ขอโทษด้วยเมื่อวานฉันก็มีเรื่องยุ่งเหมือนกัน ก็เลยไม่ว่างโทรกลับ
ไม่เป็นไร ฉันแค่คิดว่าฉันล้มเหลวบ่อยเนี่ย
ก็แค่ความรักครั้งเดียวนะ เธอก็แค่เสียคนคนหนึ่งที่ไม่ได้รักเธอจริงไป
ไม่หรอก ที่ฉันเสียไปคือโอกาส โอกาสที่จะใช้เวลาสองปีในชีวิต เปลี่ยนแปลงชะตาของตัวเอง
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ฉันแค่ตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง ห้าปี ภายในห้าปี ฉันต้องได้แต่งงานกับคนรวยๆสักคน ชีวิตจะได้มั่นคงไปทั้งชาติ แต่ว่าตอนนี้ ทุกอย่างพังแล้ว
ทางเลือกอื่นยังมีนะ
ต่อให้มีจริงๆแต่พื้นฐานชีวิตเราต่างกันพี่คงไม่มีวันเข้าใจหัวอกฉัน ตอนนี้ฉันต้องการเงินห้าล้านก้อนนั้นต้องพิสูจน์ให้สถานีเห็นว่าฉันมีความสามารถและมีคุณค่าพอใครก็มาแทนที่ฉันไม่ได้ฉันต้องการเงินห้าล้านและก็ต้องการค่าคอมด้วยเพื่อจะได้เตือนตัวเองว่าถึงไม่มีผู้ชายรวยๆฉันก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ ช่วยฉันทีเถอะพี่ฮวน
ไม่ได้จริงๆ อย่าทำแบบนี้ ขอคิดก่อนได้ไหม ขอคิดดูก่อน
ขอบคุณนะพี่ฮวน ฉันจะรอคำตอบ ต่อให้พี่ช่วยฉันไม่ได้ฉันก็ยังเต็มใจจะให้เงินห้าหมื่นกับพี่
ต่อให้สระดอกท้อจะลึกแค่ไหน ก็ไม่ลึกล้ำเท่ามิตรภาพของเพื่อน
อืม
ตั้งกระทู้ข้อสงสัยเรื่องบ้านของบริษัทแห่งหนึ่งมีปัญหาติดเทรนด์แล้ว
ผมเห็นแล้วล่ะอยู่อันดับสุดท้าย
แต่มันก็ติดเทรนด์อยู่ดี
ปล่อยผ่านได้
คุณบอกปล่อยผ่านได้แต่เร่นเจียไม่ปล่อยผ่านแน่
เขาจะตามสืบข่าวเหรอ
เขาสืบไปแล้วด้วยเมื่อคืนนี้ผู้สื่อข่าวของเขาติดต่ออินฟลูสายข่าวกับคนที่ซื้อบ้านของต้าตี้บางคนไปแล้ว
เอ๊ะคุณบอกว่ายังไงพวกเขาก็หาหลักฐานไม่ได้นี่
ใช่แต่พวกเขาใช้การปลุกปั่นคนที่จะซื้อบ้านให้เริ่มสงสัยและสอบถามต้าตี้โดยตรงให้เผยความจริงเรื่องบ้านสำเร็จรูปพวกนั้นแถมเร่นเจียยังบอกว่าจะขุดเรื่องนี้ถึงต้นตอด้วย
อืม
เราโจ อย่ามัวลังเลเลย คืนนี้เราต้องเสนอข่าวนี้ให้ได้เราเป็นสื่อกระแสหลักต้องชี้นำสังคมอย่างถูกต้อง เล่นข่าวนี้ ลองดูสักตั้ง
มีข้อมูลไหม
นี่ข้อมูลล่าสุดลองอ่านดู
อืม ได้ เดี๋ยวผมจะเรียกประชุม
อืม
ที่ผ่านมา เวลามีข่าวที่เป็นประเด็นร้อนเรามักจะพลาดการนำเสนอทุกครั้ง นั่นแสดงว่าเรากำลังอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก การแข่งกันนำเสนอข่าวเป็นเรื่องยากก็จริง แต่ในฐานะสื่อกระแสหลักเราต้องไม่ทิ้งหน้าที่การทำงานเป็นกระบอกเสียงและเผยแพร่ข่าวสารไป
เอาละฟังทางนี้นะฟังทางนี้วันนี้ทำข่าวต้าตี้ชุนเสี่ยว
บอดไฟเขียวแล้วเหรอครับ
เราโจกำลังทำอยู่ไม่น่ามีปัญหา
โอเค
อัปโหลดคลิปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญแล้วค่ะโอเค
เตรียมคลิปสัมภาษณ์ทนายไว้แล้วครับ
ฉันก็เตรียมแล้วเหมือนกันค่ะ
โอเคอัปโหลดคลิปให้ดูที
ค่ะ
นี่ดูคลิปสัมภาษณ์ลับของเหอฮวนก่อน
อะไรเนี่ย เอ้า ไฟฉันล่ะ
ทำไมเหรอ
หาไฟไม่เจอ
อยู่ในโฟลเดอร์นี้ไง
ไม่มีเลย ฉันลองเช็คดูแล้ว
มีอะไร
หาไฟสัมภาษณ์ลับไม่เจอค่ะ
หาไม่เจอเหรอ
ค่ะ พี่ไปแย่แล้ว ไฟล์คลิปสัมภาษณ์ลับหายไปค่ะ
กด refresh ดูสิ เปิดโฟลเดอร์อีกรอบ
หายได้ยังไงเช็คอีกรอบสิ
ดูสิคะ ไฟล์อื่นๆอยู่ครบ แต่ไฟล์คลิปสัมภาษณ์หาย
เปิดโฟลเดอร์ใหม่เช็คไฟอีกทียังเหลือ
Footage
ดูสิไม่มี
ไหมตัดคลิปใหม่
เช็คก่อนนะ
เลย
อะไรกันเนี่ย footage หายไปไหน
พี่อยู่ไหนเนี่ย
โรงพยาบาลอ่านสาร footage ก็ไม่อยู่เหรอ ชุนเยี่ยน
ฮะ
โทรถามฝ่ายไอทีว่าระบบล่มหรือเปล่าให้พวกเขามาดูที
ได้ค่ะไม่ต้องหรอก ถ้าระบบล่มจริงแล้วก็ไฟล์ต้องหายไปทั้งหมด ไม่หายแค่ไฟล์เดียวเด็ดขาด
แล้วปัญหาคืออะไรล่ะ
ฉันก็อยากถามเธออยู่
ฉันไม่รู้นะ
ไม่รู้เหรอ เธออัปโหลดคลิปเอง backup ไฟล์ทั้งหมดเองแต่พอไฟล์หายดันบอกว่าไม่รู้เนี่ยนะ
เธอสงสัยว่าฉันลบเหรอ
หยวนหยวนคุยกับเธอใช่ไหม เขาจ่ายเธอเท่าไหร่
เธอรู้จักฉันมาสิบกว่าปี ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
เธอเป็นคนแบบไหนฉันไม่สนฉันต้องการข่าวของฉัน
นี่ก็ข่าวของฉันเหมือนกันนะ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้ลบนะ
งั้นขอถามเธออีกรอบ เธอเป็นคนตัดคลิปข่าวเองอัปโหลดคลิปเอง เป็นคน backup ไฟล์ทั้งหมดเอาไว้เองนอกจากเธอแล้วยังมีใคร login เข้า account เธอและรู้ password เธออีกล่ะ
อาจารย์เหอเหรอ
ไม่จริงมั้ง ฉันว่าเขาไม่ตั้งใจลบมากกว่า
หุบปาก